พร้อมแล้วเรียบร้อยกับวิทยากรของเราในวันนี้อาจารย์อัศวินขวัญพรหมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบรรณาคุณแกนครับ
ค่ะวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์นี้แล้วก็เป็นวันที่หนึ่งของเดือนกรกฎาคมด้วยนะคะที่เราจะพูดคุยกันเรื่องของกฎหมายนั่นเองอาจารย์คะ มีหลายคนนี่ฝากคำถามเข้ามานะคะโดยเฉพาะท่านนี้ค่ะคุณ ทางด้านของคุณผู้ฟังคุณสุรกิจนี่เขาเขาวงเล็บมาเลยนะคะบอกว่าอยากรู้จริงๆนะคะเขาคือเขาไปได้ยินดิฉันก็ได้ยินด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเนี่ยหลายคนก็คงจะได้ยินด้วยเพราะถ้าได้ติดตามข่าวกันนะคะก็บอกว่ากรณีที่
อืม
นักการเมืองก็มีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทการเรียกกันห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ยเมื่อสิ้นสุดสิ้นสุดคดีแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาจะจ่ายกันจริงตามนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ <laughs> ก็อยู่ที่คำพิพากษาของศาลนะครับ
คุณสุรกิจบอก อยากรู้จริงๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาฟ้องเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ
ค่ะ
อืม อยู่ที่คำพิพากษาของศาลใช่ไหมคะอาจารย์อัศวินคะ
แต่ก็ต้องวางก็ ครับอยู่ที่คำพิพากษาของศาลนะครับ
อื
อืม
เขาถามว่าจริงหรือไม่ก็ต้องดูที่เขา
ม
บางครั้งเขาฟ้องว่าร้อยล้านพันล้านห้าสิบล้านหรืออะไรต่างแต่
ค่ะ
ค่ะ
ศาลให้สักห้าแสนเนี่ยเขาต้องจ่ายห้าแสนแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
อืมอยู่ที่คำวินิจฉัยคำตัดสินของอ๋อคำพิพากษาของศาลนั่นเองนะคะ
พิพากษานะครับ เราอย่าอย่ายึดถือถึงคำฟ้องนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
คำฟ้องเนี่ยนะครับก็ เอ่อเราจะฟ้องร้อยล้านพันล้านก็แล้วแต่
ค่ะเรียกได้หมด
อยู่อยู่ที่คำพิพากษานะครับอยู่ที่คำตัดสินของศาลนะครับ
อืม ค่ะแล้วแล้วปกติจะมีไหมคะที่บอกว่าตกลงกันได้ยอมความกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะ
เดี๋ยวนี้สมานฉันท์มีเยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเออเห็นว่าเขาไม่หมิ่นประมาทอะไรต่างๆเนี่ย ฟ้องเพื่ออะไรเพื่อ เออสะใจหรือเพื่อแก้เกี้ยวอะไรต่างๆสมมุตินะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่ตกลงกันได้นะครับ
อืม
เราอย่าไปให้มันเรื่องมันถึงลงถึงศาลหรือลกลัง
อืม
ต่างๆนะครับได้
ค่ะนะคะคุณสุรกิจก็คงจะหายข้องใจนะคะก็คือเรียก
อืม
ใช่ครับ
ได้หมดนะคะแต่ว่ายึดถือคำพิพากษาของศาลนั่นเองนะคะ
ค่ะ คือเราเองเป็นผู้ติดตามข่าวนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาเห็นเขา
ตกใจ
โอ้ <laughs> เห็นตามข่าวก็ โอ้โห ห้าสิบล้าน ร้อยล้าน แปดสิบล้าน เอ๊ะ แล้วเวลาสุดท้ายแล้วเนี่ย จะต้องจ่ายกันตามนั้นหรือเปล่า
โอ้
โอ้
นะคะ
คือเขาต้องนำสืบไปได้ว่าเขาเสียหายจริงหรือไม่นะครับว่าเ
นะ ค่ะ
อืม
สียหายเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เอาเป็นคำตอบกัน อาจารย์อัศวินคะ มีคุณ คุณนิมิตนะคะ ฝากถามเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกให้เซ็นสัญญามาจำซื้อที่ดิน แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นโอนไม่ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวคุณนิมิตเอง แต่ว่าเป็นภรรยา ก็เล่าให้ฟังบอกว่าภรรยาเนี่ยไปติดต่อซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะ กับผู้ที่ประกาศขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีการโทรศัพท์ติดต่อกัน แล้วก็มีการไปดูที่ดินด้วยที่ดินแปลงที่จะขายเนี่ยนะคะแล้วก็ตกลงราคากันเรียบร้อยทำสัญญาวางเงินมัดจำนะแล้วต่อมาก็คือจะไปโอนกันคือบอกว่าคือมีการวางเงินนะมัดจำแล้วแหละส่วนหนึ่งหลังจากนั้นก็บอกว่าให้ทยอยทยอยโอนให้นะปรากฏว่าสุดท้ายนัดกันนะว่าวันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวที่เราจะไปโอนก็จะเอ่อที่เราไปโอนที่ดินก็จะจ่ายก้อนสุดท้ายให้แต่ปรากฏว่านะพอใกล้วันที่จะนัดโอนเนี่ยนะในกอคนที่ประกาศขายที่ดินเนี่ยก็บอกว่าเลื่อนไปก่อนเพราะว่าไม่สะดวกนะก็ทีนี้เลื่อนไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์อัศวินคะจนกระทั่งภรรยาคุณนิมิตเนี่ยเอะใจ
ครับ
ก็เลยเอ๊ะเห็นท่าไม่ดีแล้วจะถูกหลอกหรือเปล่าก็เลยจะขอเงินคืนแต่ทีนี้ถูกปฏิเสธแล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มาสืบทราบภายหลังว่าที่ดินแปลงเนี้ยนะคนที่ประกาศขายเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลยไม่ได้มีชื่อเป็นกรรมสิทธิ์เลยก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะแต่ตำรวจบอกว่าเป็นคดีแพ่ง
ครับ
อืมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเจอปัญหาแบบนี้นี่เราจะดำเนินการยังไงดีคะอาจารย์อัศวิน
ครับคืออย่างนี้นะครับเออเดี๋ยวนี้นะมีคนหลอกกันเยอะนะเรื่องการขายที่ดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องต้องระวังนิดนึงครับเวลาเขาหลอกเราเนี่ยนะว่า เวลาสมมติว่า ผมทำสัญญาจะซื้อจะขายกับคุณวรรณาอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าคุณวรรณาครับเดี๋ยวนำมาโอนวันที่เจ็ดนะสมมติอ่ะ
อืมค่ะ
มีวันที่หนึ่งวันที่เจ็ดเนี่ย พอถึงวันที่เจ็ดปุ๊บเนี่ยครับเอ่อ ผมก็บอกว่า เอ่อตอนนี้นะครับผมไม่สะดวกนะขอเลื่อนไปสองวันได้ไหมโทรไปบอก แต่คุณวรรณาก็เชื่อบอกโอเคได้ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ครับพอไปถึงเลื่อนไปอีกสามสี่วันแต่วันที่นัดโอนวันที่เจ็ดเนี่ย ผมเนี่ยไปที่ที่ที่ ที่สำนักงานที่ดิน แจ้งว่าคุณวรรณาไม่มารับโอน
ค่ะ
หาว่าคุณวรรณาไม่ผิดนัด
อืม
เขาเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้หมายถึงตัวผู้ซื้อใช่ไหมคะ
หาว่าผิด ใช่
ค่ะ
เหมือนกับไปหลอกก็คือคนที่ซื้อเนี่ยไม่มีตังค์ในขณะทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วไม่มีตังค์ ถูกไหมฮะ แต่บอกว่าเออวันเนี้ย ไม่สามารถโอนได้เนื่องจากขอเลื่อนสักนิดนึงเช็คยังเข้าไม่ทันตังค์ยังเข้ามันไม่พออะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
นี่เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นการหลอกเขาและทำให้คนที่เอ่อผู้ขายผิดนัด ผู้ซื้อไม่ผิดนัดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เป็นอันตรายได้เยอะแยะตอนนี้นะครับระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ โอ้ แล้วแล้วอย่างรายของภรรยาคุณนิมิตนี่จะต้องทำยังไงดีคะอาจารย์คือโดนหลอกไปแล้วตอนนี้ค่ะ
ในในกรณี อืมก็เราต้องสู้ไปตามข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงตอนนี้นะครับว่า
ค่ะ อืมแล้วแล้วที่ทางตำรวจบอกล่ะคะว่าเอ๊ะเป็นคดีแพ่งอ่าเห็นบอกว่าไปแจ้งความจะดำเนินคดีด้วยเขาบอกเป็นคดีแพ่งโอ้ถ้าเป็นคดีจริงๆลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นคดีแพ่งหรือว่าคดีอาญาค่ะ
ก็ลงบันทึกประจำวันไว้ได้ว่าตอนนี้นะครับว่าเออ เราทำสัญญาอย่างนี้นี้ลงบันทึกประจำวันไว้ได้นะครับ
ค่ะ
ขอให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่า
อืม
เราดำเนินการอย่างนี้แล้ว นะครับ
ค่ะ โอ้ลงบันทึกประจำวันแล้วจะจะทำยังไงต่อดีคะอาจารย์ไปเรียกร้องเงินคืนได้ไหมคะโดนหลอกไปแล้วแบบนี้
ก็ขอเงินคืนนะครับขอเงินคืนเลย
อืม ค่ะ ก็ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการหรือว่าเราต้องผ่านศาลในการฟ้องศาลหรืออะไรหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
คือคือจริงๆมันไม่ใช่คดีอาญานะครับเป็นคดีทางแพ่งนะครับแล้วก็เราก็เรียกร้องไม่ได้เลยเรียกขอเงินคืนว่าเขาไม่ปฏิบัติตามอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ถามต่อนะฮะเพื่อจะไม่ให้โดนหลอก การไปซื้อติดต่อขอซื้อที่ดินผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจะเช็คยังไงดีคะอาจารย์ว่าคนที่ประกาศเนี่ย หรือคนที่มาบอกว่าเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ดินจริงๆเนี่ยค่ะ
อืม อืมน่าเชื่อถือหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะต้องไปตรวจสอบยังไงดีคะ
เราต้องไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินเลยนะครับว่า
สำนักงานที่ดินนะฮะ
ที่ดินแปลงนี้เป็นของใครนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ที่ดินนี้เป็นแปลงของใครนะครับว่าติดภาระจำยอมหรือเราหรือว่าติด
ค่ะ
เอ่อติดอะไรก็แล้วแต่นะภาระผูกพันอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ คือไปยื่นเรื่องขอตรวจสอบได้เลย แม้ว่าเรายังไม่ได้จะไปซื้อเนี่ยนะคะ
ครับได้ได้เลยครับ ครับเลยครับเพราะเราจะซื้อที่ดินแปลงนี้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เราไป ยื่นคำร้องขอความจำนงที่ สำนักงานที่ดินบอกว่าเออนี่เราจะซื้อที่ดินแปลงนี้นะ
อืม
ขอตรวจสอบที่ดินแปลงนี้ดูว่าตรงเนี้ย
ค่ะ
ติดภาระผูกพันไหมติด
อา
ติดจำนองไหม
อา
ติดอะไรต่างๆนะครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีก
ไปขอตรวจสอบไป
อีกหนึ่งวิธีในการตรวจสอบก่อนที่จะตัดสินใจซื้อที่ดินโดยเฉพาะการประกาศขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ เพื่อไม่ให้การป้องกันไว้ก่อนไม่ให้เราโดนหลอกนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
มาถึงคำถามของคุณอรุณค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของสัญญาเช่าค่ะก็บอกว่ามีบ้านให้คนเช่า แล้วก็หลังจากจบสัญญาตกลงค่าเสียหายกัน แล้วก็ทางผู้เช่าก็จะเสนอเงินนะฮะเสนอเงินค่ะ แล้วก็จะดำเนินการซ่อมให้เออแล้วก็ปรากฏว่า ตั้งแต่ที่ตกลงกันจนถึงเวลานี้เนี่ยก็บ่ายเบี่ยงตลอดเลยไม่มาซ่อมให้สักที
อืมค่ะ
ก็เลยมีคำถามว่าในส่วนนี้เราจะฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความได้หรือเปล่าคะเพราะทางคุณอรุณนี่เขาเขายืนยันตามสัญญาเช่า บอกว่าสัญญาเช่าเนี่ยก็มีระบุไว้ชัดเจนนะคะ ว่าผู้เช่าเนี่ยต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในกรณีที่ เงินชดเชยไม่พอในการซ่อมด้วย
ครับคือคุณอรุณครับถ้าผู้เช่าก็ไม่ ไม่มาซ่อมมาเรานะครับเราก็เรียกร้องก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาตกลงกับเราแล้วว่าเขาจะมาซ่อมให้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเขาไม่มาซ่อมให้นะครับเราก็เรียกร้องได้นะครับผม
อ๋อ เรียกร้องได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืม วิธีการในการเรียกร้องต้องต่อสักนิดนึงไปแจ้งความได้ไหมคะ หรือว่า
แจ้งความมันเป็นการบันทึกไว้เป็น
หลักฐาน
หลักฐานแค่นั้นเอง
อืมค่ะ
เท่านั้นนะคะ
นะครับ แต่เราก็ต้องบอกว่ามีหนังสือบอกว่า ให้ให้มันดำเนินการให้เรียบร้อยเนี่ย
อ๋
อื
นี่ครับ
มีพยานหลักฐานอะไรยังไงใครอยู่ด้วยในเหตุการณ์
อ ค่ะ
ใช่มีภาพถ่ายมีอะไรที่ซ่อมแซมต่างๆคนมาดูหน่อยนะว่าตรงนี้เสีย
ตรงนั้น ค่ะ
อืม
หายอย่างไรนะครับ
อืมนะฮะหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องนะมาตกลงมาเรียกพูดคุยเจรจากันอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ต่อเนื่องด้วย เอ่ออีกหนึ่งคำถามจากคุณอรุณเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในกรณีที่ผู้เช่าเนี่ยมาขนย้ายทรัพย์สิน ออกไปโดยไม่แจ้งให้ทราบนะคะระหว่างการเช่าเอ่อพอมีการทวงถามเนี่ยผู้เช่าก็รับปากค่ะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเอามาคืนนะอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังไม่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 นำทรัพย์สินที่ตัวเองขนย้ายออกไปโดยพลการได้มาคืนให้ก็เลยถามว่า
คือจริง
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายเรื่องลักทรัพย์เรื่องยักยอกทรัพย์หรือเปล่าคะอาจารย์
โอ้ ค่ะ
คือจริงๆนะสถานที่เช่าเนี่ยนะครับเอ่อถ้าสมมติอ่าเป็นคอนโดหรืออะไรก็แต่นะครับ หรือว่าอาคารที่ให้เช่าเนี่ยจะมีรปภอยู่ เวลาเวลาใครจะออกไปเนี่ยก็ต้องมีบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีของคุณอรุณไม่ทราบว่าเป็นลักษณะของ
บ้านเช่าค่ะ
อพาร์ตเมนต์
น่าจะทำเป็นให้เช่าเองแล้วก็ไม่ได้มีรปภอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นบ้านให้เช่า
อ่า เป็นบ้านเช่าค่ะ ค่ะ
คือถ้าทรัพย์สินของเขาเนี่ยเขาก็จะออกไปได้นะครับเขาก็มีสิทธิ์อยู่แล้วตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อย่าเอาทรัพย์สินของคุณอรุณออกไปก็แล้วกัน
อืม
อ่า
อืมถ้าไปนี่คือถ้าเอาออกไปนี่คือลักทรัพย์เลย
ถ้าเอา มีความผิดอยู่แล้วครับ
มีความผิดนะคะ
อืม
ค่ะ
ดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูที่สัญญาด้วยนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาดูในสัญญาเช่าอีกด้วยนะคะนะอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันครู่นึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจะต่อด้วยคำถามของคุณผู้ฟังที่ฝากกันมาอีกสองท่านแต่ว่าท่านใดที่อยากจะพูดคุยสายสดกับอาจารย์อัศวินขวัญพรหมโทรเข้ามาได้ที่หนึ่งหกสี่สี่ค่ะ
ใช่ครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
รู้ทางนั่นเองนะคะเพราะนั้นอีกสักครู่เราจะมาต่อเนื่องในช่วงที่สองกัน
ฝากเข้ามาบอกว่ากรณีหมิ่นประมาทนะคนที่เป็นผู้ฟ้องเนี่ยนะคะจะต้องมีการวางเงินประกันศาลหรือไม่อย่างไร แล้วก็มีอัตรากำหนดหรือเปล่าคะว่าถ้ามีเนี่ยนะร้อยละเท่าไหร่คะ
เออครับเป็นประมาณนะครับ เราไม่ได้หลบหนีนะครับเราไปแสดงความจำนงต่อศาลเลยครับ
ค่ะ
เวลาศาลเขาเรียกนะครับเราก็ ไม่ต้องมีหลักประกันก็ได้ถ้าเราไม่ได้หลบหนีนะครับ
อ๋อเหรอคะค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่คือคือต้องดูที่เจตนาใช่ไหมคะ
คดีไม่ได้ร้ายแรงนะครับเราไม่ได้หลบหนีเวลาเขานัดซ้อมเพื่อสอบถามอะไรต่างๆนะครับเราไปที่ศาลได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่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 ร้ายแรงนะครับไม่ใช่ลักวิ่งชิงต้นข้าวเนี่ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการหมิ่นประมาทนะครับ
ค่ะมาถึงคำถามของคุณพรเพ็ญนะคะเห็นบอกว่า เล่าเข้ามาว่าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ถามอาจารย์บอกว่าเอ๊ะลักษณะแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือเปล่า เพราะว่ามีรถมาจอดขวางที่หน้าบ้านของคุณพรเพ็ญเนี่ยนะคะ พยายามหาตัวเจ้าของก็ไม่เจอ แล้วปรากฏว่า เอ่อจอดเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยค่ะ ด้วยความโมโหนะคะ เพราะว่าทำให้ตัวเองต้องเสียเวลาในการทำธุรกิจแล้วก็เอารถออกจากบ้านไม่ได้ด้วย ก็เลยไปเขียนข้อความในกระดาษค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นข้อความในลักษณะที่ต่อว่า โอ้ทำไมไม่มีความรับผิดชอบเลย นี่มาจอด เอ่อรถในลักษณะแบบนี้ได้ยังไงนะคะก็เลยถามว่า เอ๊ะเจ้าของรถเขาจะเอาผิดเราได้หรือเปล่าในข้อหาหมิ่นประมาท ลักษณะข้อความแบบนี้ค่ะ
นี่ คือองค์ประกอบของหมิ่นประมาทว่าคือเราทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรต่างๆนะครับถูกดูหมิ่นเกลียดชังอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่ได้ข้อความอย่างนี้นะด้วยความเห็นโดยส่วนตัวแล้วไม่น่าจะเป็นหมิ่นประมาทนะครับ
อ่า
อืมค่ะ ต้องดูข้อความทั้งหมดนะคะว่า
ใช่ครับใช่ครับว่า
นะคะเออ ว่ายังไง
เรามีเจตนาอย่างไรนะครับถ้าโดยส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมมีความเห็นว่าไม่น่าจะเป็นหมิ่นประมาทนะครับ
ค่ะ
อืม นะคะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ คุณแมน คุณแมนบอกว่าเรื่องของการติดหนี้ บอกว่าไปยืมเงินเพื่อนมาก้อนหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ก็ให้เพื่อนนี่โอนเข้าบัญชี ตอนแรกบอกว่าบอกกันด้วยปากเปล่าเนี่ยนะคะ บอกว่าจะยืมแค่เดือนเดียวเท่านั้น แต่พอถึงเวลานัดหมายส่งคืนกันนะคะ อาจารย์บอกก็ไม่มีเงินก้อนที่จะคืนให้เพื่อน ก็เลยขอเจรจาบอกจะทยอยคืนให้ แต่คือให้ไปละ สองพัน ทีนี้เพื่อนบอกไม่ได้ ที่เหลืออีก แปดพัน เนี่ย ขอเป็นเงินก้อน นะ ก็เจรจากันก็ไม่ยอมนะคะ เพื่อนก็บอกว่าอย่าหนีนะ เออ แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะไปแจ้งความดำเนินคดี โทษฐานฉ้อโกงอีกด้วยนะคะ คุณแมนก็เลยบอกว่าตอนนี้นี่เครียดมาก คือตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะหนีนะคะ เพียงแต่ว่าเจรจาขอทยอยคืนให้เพื่อน แต่ว่าเพื่อนไม่ยอม ก็เลย ก็เลยอยากทราบว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเราจะนะถูกในคดีฉ้อโกงจริงๆหรือเปล่านะคะ
อ๋อไม่ไม่ได้ฉ้อโกงหรอกฮะเราก็ เอ่อมันเป็นการยืมกันเป็นสัญญาทางแพ่งกันแล้วกันนะ
ค่ะ
จะทำสัญญาหรือไม่ก็แล้วแต่เราไม่ได้ฉ้อโกงอะไรเขา
ค่ะ
ขอให้คุณแมนอย่าไปวิตกกังวลเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขามาขอไอ้เราชดใช้เราก็ผ่อนไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
อืม แล้วทีนี้อย่างที่
แล้ว
ที่คุณแมนบอกว่าคือเพื่อนก็ไม่ยอมอะค่ะ
เขาไม่ยอมก็ไม่เป็นไรฮะ
จะยังไงดีคะ
ไม่ยอมไม่ไม่รู้ทำไงเพราะคุณแมนก็ไม่มีนะครับก็ต้องแวะ
อืม
ไปว่ากล่าวในทางคนกลางหรือทางศาลก็แล้วกันนะครับก็โอเคได้เพราะเราไม่มีจริงๆนะครับคนเราไม่มีก็คือไม่มีนะครับ
ค่ะ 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 คือไม่มีจริงๆ ไม่มีเจตนาหนีแล้วก็ยินดีที่จะทยอยให้
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นก้อนเท่านั้นเอง
ขอผ่อนให้แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรครับผม
ผ่อนให้ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะ เป็นคำถามของคุณสมเจตค่ะ ส่งข้อความเข้ามานะคะ บอกว่าแฟนไปขับรถค่ะ แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะอาจารย์ แล้วก็รถเนี่ยเห็นบอกว่าไม่มีประกันด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็คู่กรณีเนี่ยเอา รถเนี่ยเข้าไปซ่อมที่อู่ซ่อม นะคะ ซึ่ง เห็นบอกว่าเป็นอู่ซ่อมประกันชั้นหนึ่งของคู่กรณีอะค่ะ หลังจากให้อู่ตีราคา
ครับ
แล้วก็มาเรียกร้องนะคะมาเรียกร้อง เอ่อค่าเสียหายจากคุณสมเจตเนี่ย แต่ปรากฏว่าราคาสูงมาก คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะถึง
แพงไป
ตามที่เขาเรียกมาตามที่ฝ่ายคู่กรณีเรียกมานะคะ
ครับ
แบบนี้เราจะทำยังไงดีคะ
ครับ ครับคุณสมเจตครับก็คุณต้องพิสูจน์ได้ว่าที่เขาเรียกมาเนี่ยมันเกิน เกินความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องพิสูจน์ได้ว่าสมมติว่ามีอะไรตัวนี้ ราคาประมาณสักห้าร้อยแต่เขาเรียกมาสองร้อยเอ้ยเรียกมาหนึ่งพันบาท
ค่ะ
นะครับ เราต้องพิสูจน์ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไปโต้แย้งเขา
อืม
นะครับคุณสมเจตต้องมีหลักฐานว่าที่เขาเรียกมามันเกินความเป็นจริง
อืม
ส่วนไหน นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกินมาเนี่ยเราก็โต้แย้งไปได้ว่ามันไม่เป็นความจริง อ่าสมมติว่ามี มี เอ่อลูกยางตัวนี้สักนิดหนึ่ง ห้าร้อยแต่เขาเรียกว่าพันหนึ่งแรงต่างเนี่ยคุณสมเจตต้องมีหลักฐานนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืมก็จะนำไปโต้แย้งกับคู่กรณีนั่นเอง
โต้แย้งได้เพราะสรุปแล้วโต้แย้งได้กับคู่กรณีนะครับ
ค่ะก็คือต้องหาข้อมูลแหละเพื่อมาโต้แย้งคือหมายถึงว่าคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
สมเจตจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าหาข้อมูลมาให้ได้แหละนะคะว่าเอ่อคู่กรณีที่มาเรียกค่าเสียหายเนี่ยจากการตีราคาของเขาเนี่ยมันเกินจริงนะคะอันนี้ก็สามารถไปโต้แย้งกันได้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือทั้งหมดค่ะในช่วงของ
เออ ค่ะ
เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางหลากหลายคำถามเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินด้วยนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะในช่วง
ในวันพรุ่งนี้
ใช่เก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางใครมีคำถามไม่ทันแล้วฝากกันไว้หลังไมค์ได้เลยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อัศวินค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง